ที่ประเทศอียิปต์นะครับได้มีการแถลงการออกมาในเรื่องของการค้นพบวัตถุโบราณ นั่นก็คือมัมมี่ครับไปดูกันครับ กระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณของวัตถุอียิปต์แถลงการว่านักวิจัยชาวอียิปต์สองคนได้ทำการ ซี ที สแกนหรือ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มัมมี่ของฟาโรห์เซเนเคเนเรนะครับทาโอที่สองแห่งอียิปต์โบราณซึ่งแสดงให้เห็นว่าพระองค์เนี่ยถูกสังหารระหว่างการต่อสู้กับกลุ่มผู้รุกรานอียิปต์เมื่อช่วง สิบหก ปีก่อนคริสตศักราชพระองค์ถูกปลงพระชนม์ระหว่างการต่อสู้เพื่อร่วมแผ่นดินอียิปต์อีกครั้ง แถลงการของกระทรวงระบุเพิ่มเติมว่าผู้ฝังศพเนี่ยได้ซ่อนบาดแผลบริเวณพระเศียรของพระองค์ไว้อย่างชำนาญซาฮีฮาวาสนะครับนักโบราณคดีชื่อดังชาวอียิปต์และอดีตรัฐมนตรีกระทรวงโบราณวัตถุและสหาสลิมศาสตราจารย์ด้านรังสีวิทยาประจำคณะแพทยศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยไคโรเป็นสองนักวิจัยที่ทำการตรวจสอบดังกล่าวฟาโรห์พระองค์นี้เป็นปกครองอียิปต์ตอนใต้ในช่วงที่พวกฮิกโซสซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อนต่างชาติกำลังเรืองอำนาจในอียิปต์โดยพวกฮิกโซสยึดครองสามเหลี่ยมปากแม่น้ำทางตอนเหนือของอียิปต์ได้นานราวหนึ่งศตวรรษ ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จนถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก่อนคริสตกาลมัมมี่ของฟาโรห์เซเคนเรทาโอที่สอง ที่สองถูกค้นพบนะครับในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด และได้รับการเอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บางคนเชื่อว่าสาเหตุที่พระองค์ถูกสังหารในการสู้รบอาจเป็นเพราะน้ำมือของพวกฮิกโซสและที่คนอื่นๆระบุว่าพระองค์เนี่ยอาจถูกลอบปลงพระชนในห้องพระบรรทมโดยกลุ่มผู้สมคบคิดเนื่องจากภาพมัมมี่ดังกล่าวที่มีสภาพแย่จนมีบางคนแสดงความเห็นว่าอาจเป็นเพราะการทำมัมมี่ตัวนี้เกิดขึ้นด้วยความรีบร้อนในพื้นที่อันห่างไกลจากสถานที่ทำมัมมี่ของราชวงศ์ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ค้นพบได้จาก ซี ที สแกนล่าสุดนี้พิสูจน์ให้เห็นให้เห็นว่ามีการใช้วิธีการที่ซับซ้อนเพื่อซ่อนบาดแผลบนพระเศียรของฟาโรห์ซึ่งเป็นวิธีที่คล้ายคลึงกับการอุดฟันในการศัลยกรรมตกแต่งสมัยใหม่ซึ่งหมายความว่าการทำมัมมี่นั้นเกิดขึ้นจริงในสถานที่ทำมัมมี่ของราชวงศ์ ฮาวอสและซาลีมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ได้นำเสนอคำอธิบายใหม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ก่อนและหลังการสิ้นพระชนม์ของฟาโรห์เซเคนเรทาโอที่สองด้วยภาพและ ซี ที สแกนแบบ สอง และ สาม มิติ พิสูจน์ได้นะครับว่าพระองค์เนี่ยอาจถูกจับกุมในสนามรบและถูกมัดพระหัตถ์ไพร่พระขนองหรือหลังเพื่อไม่ให้พระองค์เนี่ยขัดขืนได้ผู้เชี่ยวชาญชาวอียิปต์สองคนยังยืนยันว่าบาดแผลที่พระเศียรของพระองค์นั้นมีร่องรอยต่างๆที่พอดีกับอาวุธของพวกฮิกโซสที่ถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์อียิปต์ในกรุงไคโร อันรวมถึงขวาน หอก และมีดสั้นหลายเล่ม แถลงการณ์นี้ระบุว่าผลการศึกษายืนยันว่าฟาโรห์เซเคเนเรทาโอที่สอง สิ้นพระชนจากการถูกกลุ่มนักรบของฮิกโซสโจมตีหลายครั้ง ในองศาการโจมตีที่แตกต่างกัน ซึ่งพิสูจน์ได้ว่ากษัตริย์ผู้กล้าถูกสังหารในแนวหน้าของการรบ ขณะเสี่ยงพระชนชีพร่วมกับเหล่าทหารเพื่อปลดปล่อยอียิปต์หาใช่การสิ้นพระชนในพิธีสำเร็จโทษไม่ เมื่อพิจารณาจากรูปร่างของกระดูกแล้วนะครับ ข้อมูลของ ซี ที สแกนนี้ยังชี้ให้เห็นว่าพระองค์ถูกปลงพระชนในวัย สี่สิบ พรรษา แถลงการเผยให้เห็นมุมมองใหม่นะครับในประวัติศาสตร์อันยาวนานของอียิปต์ที่ได้จากการศึกษาว่าการเสียชีวิตของฟาโรห์เซเคเนเรทาโอที่สอง เป็นแรงกระตุ้นให้ผู้สืบราชสมบัติของพระองค์เนี่ยมุ่งมั่นต่อสู้เพื่อรวมอียิปต์และกองตั้งอาณาจักรใหม่ต่อไปนั่นเอง
WeRnews ข่าวในมือคุณ